โอเค สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้เราจะมา present รีวิวสินค้า item ใหม่ โอเค นั่นคือกรองอากาศนะครับ ของ HKS โอเค เราเรียกว่า Super Air Filter โอเค อันนี้เป็นสินค้าออกใหม่ ออกมาพร้อมกันครับ ก็จะมีหลักๆ คืออ่าตรงรุ่นของ Ford อันนี้ก็จะใส่ได้ทั้ง Ford Ranger Everest Raptor อ่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตรงรุ่นของ Toyota Hilux Revo แล้วก็ Fortuner อ่ะครับ ตอนนี้ HKS ทำออกมาแค่ สอง รุ่นนะครับ ใส่ Ford กับใส่ Fortuner อ่ะ รายละเอียด detail จริง ๆ เหมือนกันทุกอย่าง ต่างกันแค่ ตรงรุ่นขนาดอะไรอย่างนั้นนะครับ อ่ะ เราดูไปทีละรุ่น อ่ะมามาของ Everest ก่อนนะครับ อ่า มาดูโอเคว่า performance มันทำจากอะไรครับ อ่ะ โอเค อันนี้เป็นเทคโนโลยีของผ้านะครับ เป็น non-woven อ่ะ มันจะมีชั้นเพื่อเอากรองอากาศ มันก็จะมีกรองอนุภาค หลักๆ อ่า ข้อสำคัญก็คือเพื่อกรองฝุ่นกรองอากาศให้ให้อากาศบริสุทธิ์เข้าไปเผาไหม้ที่รถของเรานะ อ่ะ ก็คืออันนี้คือเป็นเป็นเทคโนโลยีของ HKS เขา เป็นอันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ มาดูประสิทธิภาพครับ อ่ากรองอากาศอันดับแรกคือเราจะดูที่ค่าค่าค่า air flow ว่ามันดีขนาดไหน อ่ะ อันนี้เปรียบเทียบกันจะมีกราฟอยู่ สาม เส้น สีดำสีเขียวสีแดง อ่ะ สีดำนี่ก็ก็คือเป็นเป็นเป็น genuine ก็คือเป็นเป็นกรองโรงงาน อ่ะ เป็นสเปคทั่วไปของโรงงานนะครับ อ่ะ ค่าค่า flow rate ก็จะระดับนี้ ส่วนสีเขียวนี่ก็คือเป็นกรองกรองแต่งทั่วไปครับ อ่ะ แต่จะเห็นว่าเส้นสีแดงเป็น Super Air Filter เทียบเทียบกันจะเห็นว่าสามารถ Air flow อ่ะอากาศจะไหลผ่านได้ดีกว่า มาดูกราฟอ่า lifetime ครับว่าอายุการใช้งานนานขนาดไหน เราจะเห็นว่าที่ resistance เท่ากัน สีเขียวก็คือกรองแต่งทั่วไป จะอายุการใช้งานสั้นกว่าอ่าบางทีเราอาจจะเห็นว่ากรองโลหะหรือกรองอะไรเราอาจจะต้องมาเป่าฝุ่นเป่าอะไรอ่ะก็คือตัวนี้อายุการใช้งานครับ ส่วนสีดำก็คือกรองกรอง standard มาตรฐานทั่วไปได้ประมาณนี้ ส่วนของ Super Air Filter ดูครับ โอเค จะอายุการใช้งานได้ยาวนานกว่าครับ อันนี้ HKS ก็แนะนำใช้ได้อยู่ถึง สองหมื่น กิโลครับ หรือใครจะเปลี่ยนทุกหมื่นกิโลก็ได้อ่ะเพราะเพราะตัวนี้อ่าเป็นใช้ free maintenance ไม่ต้องมาถอดเป่าล้าง ไม่ต้องมาทำอะไรครับ ก็คือก็คือเปลี่ยนตามอายุของมันครับ ส่วนเรื่องว่าการอันนี้จะเป็นบอกว่าประสิทธิภาพในการกรองอากาศครับ ดูนะครับ เมื่อเมื่อมาถึงจุดระดับหนึ่ง ถ้าเป็นกรองแต่งทั่วไปเนี่ยอันนี้คืออายุการใช้งานมันก็ต้องเปลี่ยนตามรอบ แต่จะเห็นว่าแม้ว่าจะถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแล้วแต่ของ Super Air Filter ก็ยังรักษาประสิทธิภาพการกรองแอร์ได้ยังยังดีเหมือนเดิมอ่ะอันนี้ก็คือก็คือสเปคและการเปรียบเทียบเบื้องต้น ส่วนว่าหน้าตาเป็นยังไงมาเรามาลองแกะแกะกันดู ชุบ อ่ะโอเค ก็จะออกมาในรูปแบบเห็นเห็นไหมครับ ก็จะเหมือนเหมือนเหมือนกับกรองกรองแท้อ่ะเป็นเป็นกรอบพลาสติก ข้างในก็จะเป็น woven ที่เป็นสีขาว เพื่อให้เราสังเกตเห็นอ่าอ่าพวกฝุ่นพวกอะไรได้ง่ายอ่ะว่ามันมันมันจะขนาดไหนอ่ะอันนี้ก็คือถอดเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ของ Ford ก่อนนะครับ อันนี้ Everest เหมือนกันครับ Everest Ranger อ่ะอันนี้ก็คือเป็นกรองเดิมอ่ะคันนี้ใส่กรองแต่งมาเป็นกรองเลสซึ่งอันนี้ปกติต้องถอดเป่านะครับอ่าแต่ถ้าเป็นของ HKS เราไม่ต้องมาถอดเป่าอะไร ใส่แทนของเดิมเข้าไปเลย เพราะตรงรุ่นอ่ะไหนขอดูหน่อย โอเค แบบนี้ครับ ใส่เข้าไปเลยตรงรุ่น อ่ะประกอบ มาดูฝั่งของ Fortuner กันบ้าง ก็คือสินค้าสเปคตัวเดียวกันหมดเลยนะครับอ่ะก็การประสิทธิภาพการทำงานการทดสอบอ่าเหมือนกันครับ ราคาเท่ากันครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ เป็นราคาที่ก็ถ้าเทียบกับประสิทธิภาพแล้วก็ถือว่าคุ้มอ่ะอันนี้คือกรองเดิมอ่ะครับอันนี้กรองเดิมที่ใช้อ่ะก็จะเป็นเหมือนกรองผ้าครับ ออกสีเหลืองๆเหมือนกันอ่ะลองเอากรองของ HKS มาดูครับ โอเคครับ เป็นเป็นผ้า non-woven สีขาวนะอ่ะโอเค ใส่เลยอ่ะอันนี้ใส่แทนของเดิมเรียบร้อย โอเค ปิดเลยอ่ะเรียบร้อยครับ ทั้ง Fortuner และก็ Everest โอเค ขอบคุณมาก ยังไงอ่าสินค้าตัวนี้จะวางขายประมาณปลายเดือนพฤษภาต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ ชุดละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ครับผม ขอบคุณมาก